อ่าสวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนอ่าแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะอันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะสำหรับคนที่อ่าจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะคือตอนนี้เราปิดรับสมัครนักเรียนรุ่นเก้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็อ่าส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะเพื่ออ่ารับแผนแผนการเทรดอ่าทองคำเนาะทั้งอ่าทองคำแล้วก็บิตคอยน์ของอาจารย์พีทอาจารย์พีทจะส่งแผนเข้ามาในในในกลุ่มวันละครั้งเนาะแล้วก็ส่วนผมจะส่งแผนทองคำเข้าไปในไลน์กลุ่ม คนเปิดพอร์ตก็คือแผนช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นเนาะใครสนใจก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตได้ตามลิงก์ใต้ใต้โพสต์ใต้ใต้คลิปอันนี้เนาะอันนี้เป็นช่องทางในช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ ก็คลิกลิงก์เข้ามาใต้ตรงนี้เนาะอ่านี่ปุ๊บ อ่าแล้วก็อ่าเข้าไปที่ตรงนี้เนาะคลิกอ่าเปิดพอร์ตอ่ากับผมเนาะตรงนี้ผ่านผ่านช่องทาง YouTube อ่าแล้วก็เลือกลงทะเบียนตรงนี้เนาะ อ่าใครที่ยังไม่มีพอร์ตของ XM ก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยก็ใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อยจนได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยตรงนี้เนาะก็แจ้งแจ้งเข้ามาใน ไลน์ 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 ไอ ดี ผมเนาะอ่าตรงนี้ A B A E ตรงนี้เนาะ B A E W A N G แล้วก็ B A N K อ่าอ่ะส่งเข้ามาคือ add add ไลน์ผมเข้ามาแล้วก็อ่าบอกว่าเปิดพอร์ตแล้วแล้วก็จะขอเข้าในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะอ่าผมก็จะให้แอดมินตรวจสอบนิดนึงว่าเออทำ อ่าถูกต้องอะไรหรือเปล่าเนาะแล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยผมจะแชร์แผนให้อ่าวันวันละแค่หนึ่งครั้งเนาะแต่ว่าถ้าใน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 ไลน์กลุ่มทั้งกลุ่มนักเรียนกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็อ่าเราจะได้แผนทั้งช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นในการประชุมแผนซึ่งอ่ากลุ่มนักเรียนก็จะมีทั้งแผนของทองคำ เซ็ต ห้าสิบ Futures แล้วก็หุ้นวันละห้าตัวเนาะส่วนในในกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็จะได้ตัวแผนของ Real Time เนาะของตัวทองคำให้ในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตให้วันวันละครั้งเดียวแต่ว่าเป็นแผนที่ delay เนาะ ใครสนใจก็สามารถที่จะ ทักไลน์ผมได้โอเคเปิดพอร์ตตามนี้เลยเนาะตามตามที่แจ้งไปโอเคครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะอ่า อ่าโอเควันมาดูแผนทองคำสำหรับวันนี้เนาะวันนี้วันนี้เดินทางมาถึงไทยเรียบร้อยถึง ผมถึงสนามบินตอนบ่ายสองครึ่งเนาะแล้วก็เอ่อออกมาเพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้เนาะตอนตอนสี่สี่โมงเย็นเมื่อกี้ก็ เอ่อมาปุ๊บก็โอเคถึงในในในก็ยังยังกะว่าเดี๋ยวจะนอนแหละแต่ว่าก็ ทำแผนให้ดูก่อนแล้วกันตอนนี้ก็วันนี้วันวันนี้วันศุกร์ที่สิบห้าเนาะศุกร์ที่สิบห้า อ่าตอนนี้คือประมาณประมาณห้าโมงเย็นเดี๋ยววางไอเดียกันคร่าวๆเนาะก็ ตัว ที เอฟ เอ็กซ์ วันนี้ก็คือโอ้โหนี่นี่คือช่วงที่ไม่อยู่นี่คือนี่ลงมาแบบนี้เลย <laughs> นี่ไม่ไม่มีนี่ดีนะที่ว่าไม่ตอนไปต่างประเทศไม่มีไม่ไม่ได้ถือหุ้นไว้เนาะก็ไม่ได้ไม่ได้เทรดด้วยแหละไม่ได้เทรดเพราะไม่มีเวลาดูเนาะแล้วก็เวลาต่างกันเยอะจริงอ่ะไปดูแผนทองคำแผนทองคำก็อ่าเมื่อวานเมื่อวานสิ้นสุดตอนทำไอเดียไว้ให้ก็คือตอนตอนแผนรอบกลางวันเนาะของของวันที่สิบแปดคือเมื่อวานก็ก่อนเมื่อวานก็คือบินออกออกบินจากที่ตุรกีประมาณ ตีหนึ่งที่ที่โน่นเนาะแล้วก็มาถึงบ้านเราก็เมื่อกี้พอดีเลยประมาณเกือบเกือบบ่ายสามอ่าในไอเดียเมื่อวานก็คือมองว่าตรงนี้ระวังเป็นเป็นอะไรครับเป็นเป็น sell zone ตรงนี้เนาะแล้วก็เมื่อคืนก็คือลงมาอะไรฮะลงมาที่จุดหมุนของราคาพอดีจริงๆแนวแนวก็คือมองว่า ให้ให้คือให้ทำกำไรแถวๆโซนจุดหมุนก่อนเนื่องจากว่าถ้ามันลงมาจนสิบห้านาที oversold เนี่ยมีโอกาสที่มันจะดีดขึ้นไปต่อแล้วก็มันก็ดีดขึ้นไปจริงๆเนาะนี่ก็ปุ๊บแล้วก็ดีดขึ้นไปต่อปุ๊บแล้วก็มีการมีการลงมาไอไอไอตอนนี้คือคือของเมื่อวานแต่เมื่อวานเนี่ยก็คือชุดชุดนี้เนี่ยก็คือน่าจะได้กำไรกันเนาะแล้วก็อ่ากลายเป็นว่าเปิดมาตอนเช้าเมื่อวานเมื่อวานก็คือมองว่าหากมีการเบรกตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้เนาะหากมีการเบรกตรงนี้ขึ้นไปก็คืออะไรฮะจะขึ้นไปหา target zone บนซึ่งวันนี้มันมาตอนเช้าเลยเนาะตอนเช้านี้คือกี่โมงนะเนี่ยเห็นแท่งนี้เอ่ออะไรเนี่ย เอ่อเดี๋ยวนะ new app เออไปละ <laughs> อ่า เอ่อก็คือเมื่อเช้าแท่งนี้เนาะแท่งนี้ก็คือขึ้นมาฟืดแท่งเดียวเลยนะนี่นี่น่าจะเห็นเห็นมีข่าวว่ามีมีภาวะสงครามอะไรเนาะอิหร่านกับอิสราเอลก็กลายเป็นว่าตาดิ้งนงอีกแล้วเนาะก็คือขึ้นขึ้นมาชนแนวต้านโซนตรงนี้ไอ้ถามว่าโซนแนวต้านโซนตรงนี้เนี่ยมันมาจากไหนจริงๆสอง สอง สี่ หนึ่ง แปดนี่คือเป็นแนว cluster หลักถามว่าเป็นเป็นแนว cluster หลักของชุดไหนก็คือเป็นแนว cluster หลักของชุดแรกอ่ะเดี๋ยววางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดพูดถึงไอเดียให้ดูเมื่อวานก็คือลงมาถึงตรงนี้คือน่าจะปิดทำกำไรกันแล้วก็เปิดมาตอนเช้าไอโซนตรงนี้เนี่ยคือโซนอะไรฮะคือ sell zone แล้วก็จากตรงนี้คือทิ้งตัวลงมาเลยทิ้งตัวลงมาเลยอ่ะไปดู ข่าววันข่าววันนี้เนาะตอนกลางคืนคืนนี้ว่าคืนนี้จะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวไปกันเร็วๆเนาะ เอ่อ ยังไม่ได้ดูกราฟเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะเปิดเปิดหน้าจอดู ข่าววันนี้ไม่มีข่าวอะไรเห็นไหมวันนี้ไม่มีข่าววันนี้วันนี้วันนี้แทบไม่มีข่าวอะไรเลยเอ่อ หลังเที่ยงคืนอ่าหลังเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนก็มีพวกแท่นขุดเจาะน้ำมันก็ไม่ใช่มีสาระสำคัญอะไรเนาะที่จะเกี่ยวกับ ดี เอ็กซ์ วาย แล้วก็ตัวทองคำ ในตอนนี้ถ้าถ้ามีการสวิงขึ้นสวิงลงแรงๆเนี่ยคือเป็นเป็นเรื่องปกติของเขาแล้วนะเนื่องจากว่าราคาทองคำถ้าเราดูจาก time frame day ตอนนี้นะวันหนึ่งเนี่ยเขาเทรดเขาเล่นกัน volatile ของเขาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ สามสิบสามคือ สามสิบ สี่สิบ เหรียญเนี่ยเนี่ยวัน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 อังคารเนี่ยสามสิบห้าเหรียญ อ่าวันอังคาร สามสิบห้า เหรียญวันวันพุธนี่วันพุธนะเนี่ยวันพุธวันพุธ สี่สิบ เหรียญอ่าเมื่อวานเมื่อวานวันพฤหัสวันพฤหัส สามสิบ เหรียญวันนี้วันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์เนี่ยวันนี้วันศุกร์วันศุกร์ตอนนี้เนี่ยเล่นไปแล้ว สี่สิบสี่ เหรียญเห็นไหม volatile ของตลาดตอนนี้คือโอ้โหแบบเล่นกันหนักหนักหน่วงมาก แล้วก็ด้วยรูปแบบของทองคำที่ที่มองว่าไอ้ชุดนี้มันคือ dark cloud cover ตรงนี้เนาะนี่เนี่ยไอ้แท่งนี้เนี่ยมันคือ dark cloud cover แล้วก็ไอ้การทิ้งไส้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการทิ้งไส้หลุด low ของแท่งแดงยาวตรงนี้มาแล้ว เลยมองว่าไอ้ชุดนี้น่าจะจบการขึ้น มองว่าเป็นการจบการขึ้น ซึ่งถามว่ามีจุดอะไรที่มันจะมา support ได้บ้างก็คือถ้าเราดูจาก time frame day นะก็คือชุดนี้คือต้นรอบในรอบ หนึ่ง ปีของเขาเนาะเนี่ยเนี่ยชุดขาขึ้นที่ประมาณสักเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสอง เนาะประมาณต้นเดือนตุลา มันวิ่งขึ้นมาจนสุดซอย ซึ่งอ่ะพอชุดนี้มันใช้จบแล้วใช่ไหมมันก็ต้องรอการฟอร์มกรอบใหม่ของชุดด้านหลังเนี่ยกลายเป็นว่ามันเกิดมันเกิดการฟอร์มกรอบของชุดด้านหลัง ก็คือชุดที่มันมีการย่อยก low แล้วก็เจอการรอบ oversold ของชุดตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้ แล้วก็ตอนแรกมองแค่ สองหกหนึ่งจุดแปด ที่คิดว่าน่าจะมาถึง <coughs> มันแต่มันก็มันมันก็มาถึงจริงเนาะที่ประมาณสัก สองสองห้าเจ็ด เนี่ยแต่กลายเป็นว่ามันเล่นไปจนเลยฮะมันเล่นไปจนสุดซอยนู่นเลย สองสี่สองห้าแม่งเล่นเล่นเล่นแบบเออเล่นเล่นเล่นจนจนถึง time frame day สุดซอยของ time frame day ก็มองว่าชุดนี้เนี่ยต้องเห็นการย่อลงมา oversold หนึ่งเที่ยวก่อนเพื่อเป็นการเคลียร์เพื่อเป็นการเคลียร์ชุดชุดนี้ก่อนเพื่อเป็นการฟอร์มกรอบใน cycle ใหม่ หากการย่อลงมาชุดนี้เป็นการย่อลงมาจน oversold ของ time frame day ยังคงเป็นเลยฮะยังคงเป็นการย่อ oversold ยก low ที่สำคัญเราจะเห็นสัญญาณที่ hidden bull ของชุดตรงนี้ให้ระมัดระวังการดีดขึ้นไป new high อีกขาหนึ่ง ดีดขึ้นไป new high อีกขาหนึ่งโดยอะไรฮะโดยที่ใน time frame day ถึงเป้าแล้วเหลือเหลืออะไรฮะเหลือเป้า week เป้า week เนี่ยเป้าหมายในการขึ้นของเขาแถวๆสักเท่าไหร่ สองพันห้าร้อยนนประมาณสัก สองพันห้าร้อย ประมาณเนาะประมาณ สองพันห้าร้อย ก็ยังมี room ในการขึ้นอีกประมาณเท่าไหร่ฮะประมาณสัก ร้อยยี่สิบ เหรียญโดยประมาณเนาะอ่านั้นในใน day ก็คือยังเป็นเทรนขาขึ้นใน week ยังเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงนะอ่าในส่วนของ time frame สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเนี่ยเริ่มที่จะเห็นแท่ง big big black big black ของ time frame สี่ ชั่วโมง แล้วก็อ่าเป็นเป็นเป็นแท่งเป็นแท่ง bearish แบบเนี้ยคือแท่ง bearish เนาะก็คือเป็นเป็นเหมือน tweezer tweezer top เนาะเป็น tweezer top แล้วก็เตรียมตัวที่จะ ลงต่อ แล้วสิ่งที่เราเห็นคืออะไร เราเห็น bearish div ของชุดตรงนี้ของ time frame สี่ ชั่วโมง เห็นไหมเนี่ยเห็น bearish div ทั้งทั้ง R S I ไม่เห็นเนาะเห็นที่ fund flow กับเห็นที่ Sto ซึ่งการ confirm การลงคือต้องหลุดอะไร หลุด สอง สาม ห้า หก ถึงจะ confirm การลงของของ bearish div ชุดนี้อ่า นี่หน้างานหน้างานหน้างานวันวันก่อนเนี่ยมองมองอย่างนี้มองอย่างนี้ มองว่าไอ้ที่ไอ้ที่มันขึ้นมาจนสุดซอยตรงนี้ไอ้ไอ้ตรงที่มันขึ้นมาจนสุดซอยของ day ตรงนี้เนาะแล้วก็ชุดนี้เป็นการย่อย่อเป็นตรงนี้เราเห็นชัดๆเลยคือเราเห็นเราเห็นอะไรฮะเราเห็น bearish div ตรงนี้เนาะนี่เราเห็น bearish div แต่ว่าการย่อลงมาย่ออะไรฮะย่อไม่หลุด low ซ้าย ซึ่งเป็นการลงมาจน oversold แล้วเป็น hidden bull แล้วเกิดการเคลียร์อะไรเคลียร์เคลียร์ bear di ชุดนี้ไปแล้วเรียบร้อยอ่ะเกิดการเคลียร์เสร็จปุ๊บเรามองว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยต้องไปดูใน time frame ย่อยว่ามันมีการถึงเล่นไปถึง target ที่เท่าไหร่ ซึ่งใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยตรงนี้มันมีสัญญาณของ bullish di แถวๆตรงนี้ของ bullish di แล้วก็เกิดการดีด rebound ซึ่งส่วนตัวมองว่าเป็นแค่การดีด rebound เพื่อเพื่อลงต่อเออแล้วก็ไอเดียที่มองไว้คือ ถ้ามันจะเล่นเป็น เอ บี ซี มันควรที่จะเล่นเป็นคือเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานด้วยด้วยไอเดียที่มองเนี่ยมองว่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเราตอนแรก ชุดนี้ยังไม่เกิดเนาะชุดนี้ยังไม่เกิดเรามองว่าไอ้ที่ลงมาตรงนี้เรามองว่าไอ้นี้อาจจะเป็นขา A ชุดคือเรามองเรามองว่าทั้งหมดคือการเล่นเป็น correction ไอ้นี้เป็น A เป็น B เป็น C เป็น D แล้วก็เป็น E ในรูปแบบของอะไรฮะอ่า rising wedge ประมาณนี้ แล้วก็เกิดการ confirm การหลุดตรงนี้ พอเกิดการ confirm การหลุดตรงนี้เสร็จไอเนี้ยเราเล่นเด้งเด้ง sell จนอะไรฮะจนลงมาจนถึงแนว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ลงมาถึงแนว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด พอดี ซึ่งมองว่าถ้ามันลงมาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยมันจะเป็นแค่การอะไร มันจะเป็นแค่การ เออ เป็นแค่การ ย่อเพื่อขึ้นต่อ ซึ่งซึ่งตรงนี้ถ้าเราเห็น loop cycle เนาะเนี่ยเราจะเห็นว่าลงมาจน oversold ชุดนี้ลงมาจน oversold ขึ้นมาจน overbought ขึ้นมาจน overbought แล้วก็เปิ้งหลุด low เนี่ยไอ้ตรงนี้เกิดอะไรฮะเกิดหัวขาลงของชุดตรงนี้ ซึ่งเป้าหมายในการลงของเขาคือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งแม่งมันก็มาถึงพอดี แล้วมันไม่หลุดอะไร ไม่หลุดแนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ สองสามสี่เก้า ซึ่งอ่าไอ้สองสามสี่เก้า เป็นเป็นเป้าลงที่มองเป้าลงถัดไปที่เราทำไว้ให้เนาะดังนั้นหน้างานตอนนี้เนี่ยความอันตรายของมันคืออะไร ความอันตรายของมันคือ หนึ่ง สัญญาณที่เราเห็นว่าไอ้ชุดนี้เนี่ย มองว่าถ้ามันจบขาขึ้นอ่ะถามว่าจบยังคิดว่ายัง มองว่ายังไม่จบ ซึ่งที่เราเห็นเราเห็นอะไรฮะเราเห็น bear di ตรงนี้นี่ อ่าไอเราเห็น bull di ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่เห็นไหม bull di แล้วเห็นเห็นอะไรอีกเห็น bull di จากตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ที่เป็นใน cycle ย่อยของ time frame สิบห้า นาที แล้วก็ยังไม่หลุดตรงนี้ ยังคงเป็นการ ย่อเพื่อขึ้นต่อนะ ย่อเพื่อขึ้นต่อจนกว่ามันจะเสียทรงใน time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้ยังไม่เสียทรงเลย ยังไม่เสียทรง การเสียทรงของมันต้องหลุดอะไร ต้องหลุด low เมื่อวานที่ตรงนี้นี่หลุดตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้ก็คือเนี่ย bearish di ตรงเนี้ยทำงานนี่เห็นไหมเนี่ย bearish di ของรอบ Sto ทำงาน แต่ปัจจุบันเราเห็นอะไร เราเห็นการเคลียร์ bearish di เนื่องจากว่ามันลงมาจน oversold แล้ว เพราะนั้นตอนนี้หน้างานเราใช้อะไร เราใช้แผนย่อ buy นะ หน้างานตอนนี้นะ ใช้แผนย่อ buy ขึ้นไปอ่ะไปดูหัวขาขึ้นของชุดนี้ก่อน นี่หัวขาขึ้นชุดนี้ เมื่อวานที่มันมันจะมีโซน cluster ที่ให้ไว้นี่มันจะมีโซน cluster แถวๆสัก คือแนวแนวแรกเนี่ยสองสี่ศูนย์สองเนี่ยมันก็มาถึงแล้วเรียบร้อยแล้วก็ target ถัดไปก็คือโซนบนเนาะอ่าเดี๋ยววางตรงนี้ก่อน อ่า พิกัดข้างบนตรงนี้ สองสามเจ็ดสองจุดหกสี่ นี่จุดหกสี่ อ่าข้างล่าง สองสามสองสี่จุดสี่ห้า นี่จุดสี่ห้า เป้าหมายคือเท่าไหร่ นั่นแหละ เป้าหมายคือ สอง สี่สองศูนย์ อันนี้คือชุด bullish div ของของ time frame หนึ่งชั่วโมงที่เกิดจากการเออฟอร์มอ่าเกิดจากไม่ไม่ไม่ได้เกิดจากการฟอร์มกรอบนะชุดที่เกิดจากการฟอร์มกรอบอยู่ตรงไหนเราวัดจาก swing low ตรงนี้ลงมานี่ swing low ตรงนี้ลงมาเนาะแล้วก็เจออะไรฮะเจอการเด้งขึ้นไปหนึ่งขาย่อเด้งขึ้นมาไม่ไม่อันนี้อันนี้นี่คือ break high นะแต่ชุดนี้คือการย่อหลุด low ลงมาแต่สังเกตเห็นอะไรไหมสังเกตเห็นการย่อตรงนี้ไหมนี่ไอ้ย่อตรงนี้ลงมาจุดไม่ไม่ oversold เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าไอ้ cycle ทั้งหมดเนี่ยคือ cycle เดียวกันนะ พอมันเป็น cycle เดียวกันแล้วแสดงว่าเฮ้ยไอ้การไอ้การการที่มันเบรกตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยปึ้งเนี่ยเบรกตรงนี้ขึ้นไปเกิดอะไรมันเกิดหัวขาขึ้นของชุดนี้ เนี่ยมันเกิดหัวขาขึ้นของชุดนี้เพราะฉะนั้นมันเกิดเป้าหมายในการขึ้นของชุดหลังเรียบร้อยเกิดจากการฟอร์มกรอบของชุดหลังเราก็กางชุดนี้ขึ้นมาตรงนี้เนาะนี่ เห็นไหมมันจะมีโซน cluster ของมันแถวแถวแถวๆนั่นแหละสองสี่สองศูนย์อ่ะเดี๋ยวผมวางเป็นเส้นดำตรงนี้นะ ปุ๊บอ่ะ high ตรงนี้คือ สองสามเก้าห้าจุดห้าแปด นี่ สองสามเก้าห้าจุดห้าแปด low นี้ low นี้คืออ่านี่ตรงนี้ สองสามห้าสี่จุดแปดหนึ่งนี่ อ่ะเห็นไหมมันจะมี cluster กันอันนี้คืออะไรอันนี้คือ bull อันนี้คือ bull div นี่นี่คือ bull div อันนี้คืออะไรนี่คือชุดของการฟอร์มกรอบ อ่ะเพราะฉะนั้นหน้างานตอนนี้คืออะไร เรามองว่าถ้ามันย่อลงมา oversold เป็น hidden ของชุดนี้แต่ว่านี่เป็น hidden แค่เกิดจาก Sto ไม่ได้เกิดจาก fund flow แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ด้วยมันอาจจะไม่แรงอาจจะไม่แรงเลยมองว่าชุดนี้เป็นการย่อยก low เพื่อเด้งขึ้นไปต่อแต่ตอนนี้หน้างานคิดว่าวันนี้มาเล่นกันไปแล้วสี่สิบเหรียญ คิดว่าคืนนี้คงไม่ไม่ทะเลอะทะล่าขึ้นไปหาไปหา high high ข้างบนต่อมองว่าเราหาจังหวะเล่นแนวย่อ buy กันในโซนแนวรับดีกว่าอ่าในโซนแนวรับเพราะฉะนั้นแนวรับวันนี้อ่ะอันนี้คือของ time frame หนึ่งชั่วโมงของสิบห้านาทีอยู่ตรงไหนของสิบห้านาทีอยู่ข้างล่างเห็นไหม ของสิบห้านาทีอยู่ข้างล่างก็คือชุดตรงนี้ นี่ ใกล้ๆเลยนี่นี่คือตรงนี้นี่ตรงนี้เห็นไหม นี่นี่ bull div ของสิบห้านาทีแล้วก็เวลาย่อเห็นไหมเห็นการย่อลงมาไหมของเขาย่อลงมาที่แนวอะไรฮะแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด คือเมื่อวานเลยเมื่อวานเมื่อวานแถวแถวสักสองสามหกเก้าเห็นไหมนะอันนี้เดี๋ยวผมวางเป็นเส้น วางเป็นเส้นแดงให้เส้นเส้น เส้นแดงให้แล้วกันนี่ อ่าเมื่อวานตอนที่เขาย่อนั่นแหละเขาย่อมาตรงนั้นพอดีเลย สองสามเจ็ดเก้าจุดหนึ่งสอง นี่จุดหนึ่งสอง โลตรงนี้คือ สองสามห้าสี่จุดแปดหนึ่ง สองสามห้าสี่จุดแปดหนึ่ง นี่ เฮ้ย ใช่ สองสามห้าสี่อ่ะโอเคสองสามห้าสี่จุดแปดหนึ่ง เห็นความเห็นไหมเห็นความ cluster ของมันไหมมันจะไปอยู่โซนแถวแถวสองสี่หนึ่งแปดหมดเลยสองสี่หนึ่งแปดเพราะฉะนั้นเลยให้ไอเดียไว้ว่ามันจะขึ้นไปหาแนวต้านนั่นแหละก็เลยเป็นแผนที่มาของแผนต่อเนื่องของเมื่อวานเนาะเพราะฉะนั้นหน้างานตอนนี้คืออะไรหน้างานตอนนี้คือ อ่าระยะสั้นคือตรงตรงนี้เนี่ยหากมันย่อลงมาคือมองว่าให้ให้ให้ใช้ time frame ใหญ่ในการคุมเนาะ อ่าก็คือ time frame หนึ่งชั่วโมงคิดว่าโซนตรงนี้แหละโซนตรงนี้แหละนี่เนี่ยโซนตรงนี้แหละเราใช้การย่ออะไรฮะย่อ buy เอ่อให้เห็น รูปแบบการกลับตัวเคยบอกไปแล้วเนาะว่ามันจะมีอยู่สองรูปแบบรูปแบบการกลับตัวก็คืออย่างแรกเลยก็คืออะไรฮะอ่าลงมานี่เปิดเปิดทำ new low ปุ๊บเจอไดแล้วก็ ดีดกลับอะไรฮะกลับปุ๊บเจอไดเสร็จแล้วใช่ไหมเปิ้งดีดขึ้นมาก่อนแล้วก็อะไรฮะเกิดการย่อยกนี่ย่อยกตรงนี้แหละเรา เราเข้าแล้วก็วาง เอ็ม เอ็ม ดี ดี เนาะเนี่ยมองขึ้นเพราะนั้นตอนนี้คือมองแนวรับอ่ะมองแนวรับ อ่าของ time frame อะไรฮะของ time frame หนึ่งชั่วโมง time frame หนึ่งชั่วโมงคือตรงนี้ นี่ปัจจุบันอยู่ที่โซนอะไรโซน volume เลยนี่โซน volume เดี๋ยวให้ดูนะ ตึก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 นี่ไหนอ่ะนี่นี่เห็นไหมอยู่ที่โซน volume เลยตอนนี้คือยืนโซน volume ได้เพราะนั้นถ้ามองถึงการ repaint ขึ้นไปหาข้างบนอีกก็คืออาจจะขึ้นไปหา target เดิมเนาะแต่สักสองสี่สองศูนย์โดยประมาณ กรอบก็คือจะอยู่เล่นเล่นกันประมาณนี้นี่เล่นกันประมาณนี้ เนี่ยจนถึงตรงนี้ นี่ประมาณนี้เนี่ยเล่นหนึ่ง normal distribution ประมาณนี้ฮะอ่ะเพราะนั้นแผนไอเดียหน้างาน อ่า ตอนนี้ เราหาแนวรับแนวรับก็คือตอนนี้คือ oversold ยก low การเดี๋ยวนะตรงนี้นะ นี่ แถวแถวแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ปัจจุบันคือตรงนี้ตึ๊กเกิดการเบรกเกิดการย่อตัวลงมาแนวรับก็คือโซนนี้แหละ จริงๆจะบอกว่าตรงสองศูนย์แปดศูนย์ สองสามแปดศูนย์เมื่อกี้แหละ สองสามแปดศูนย์ คือแนวรับ สองสามแปดศูนย์จนถึง สองสามเจ็ดห้าตรงช่วงนี้คือ room ในการเล่นมันเยอะเพราะฉะนั้นการวางการวาง position เนี่ยอาจจะต้องแบ่งไม้นะแล้วก็ volatile ในการเล่นต่อวันตอนนี้คือโหไม่ใช่ไม่ใช่วันละไม่ใช่วันละสิบห้า ยี่สิบเหรียญนะวันละสามสิบ สี่สิบเหรียญนะเพราะฉะนั้นโหคนที่เล่นสวิงเจ๋งๆเก่งๆนะ ทำกำไรได้สวยๆอ่ะแนว stop loss เราใช้ประมาณสักอ่า สอง นี่ใช้ low นี้แล้วกันสองศูนย์หก สองสามหกสาม จริงๆ อาร์ อาร์ มันควรที่จะเป็นหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งต่อห้าขึ้นไปเนาะ หนึ่งต่อหนึ่งต่อห้าขึ้นไปเพราะนั้นหนึ่งต่อห้าหรือหรือหนึ่งต่อสองอะไรประมาณนี้ อ่ะเราใช้ low นี้อ่ะใช้ low นี้แล้วกันนี่ตรงนี้ low นี้นะ low นี้นะ สองสามหกเจ็ดจุดสองหกอ่ะตีว่าสองสามสอง สองสาม หกสามแล้วกันนี่ง่ายๆเลขกลมๆสิบสองเหรียญอ่ะส่วนแนวต้านเรามองถึงการเรามองถึงการ rebound กลับขึ้นไปตรงนี้คือ oversold เรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังคงเป็นการ oversold ยก low ตรงนี้นะยังคงเป็น oversold ยก low แล้วก็เกิดสัญญาณ hidden ด้วยตรงนี้นะเกิดสัญญาณ hidden นั้นตอนนี้คือมองย่อเพื่ออะไรฮะเพื่อเด้งมองว่าเป็นแค่การเด้ง rebound ก่อนแล้วกันอ่ะมองว่าเป็นแค่การเด้ง rebound ก่อนแล้วกันเพราะฉะนั้นการเด้ง rebound กลับขึ้นไปเรามองที่อะไรฮะเรามองที่แนวแนวเนี้ยประมาณสัก สอง นี่จริงๆตรงนี้มันมีสัญญาณสัญญาณตรงตรง เหมือนเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็น supply zone อะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยอ่ะเราเอาตรงนี้ก่อน ตีว่า สองสี่ศูนย์ศูนย์ จุดห้า จนถึง สองสี่ศูนย์ห้า จุดห้า นี่ ประมาณนี้ ส่วนใครที่จะ sell ก็คือ อ่ะ sell ได้นะก็คือดูที่โซนบนตรงนี้แหละแต่ว่า ต้องมีอะไรฮะต้องมี stop loss stop loss คือเท่าไหร่ก็คือ high ตรงนี้แหละตีว่า สองสี่หนึ่งเจ็ด จุดเจ็ดแปด เอ่อกรอบมันอาจจะกว้างไปนะเพราะนั้นต้อง เอ็ม เอ็ม ดี ดี เนาะแล้วก็ อ่า ไม่ไม่ over trade เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้า over trade นี่คือพอร์ตพอร์ตระเบิดได้ นะช่วงนี้คือการ sideway นะมองว่าช่วงนี้เป็นเป็นกรอบของการ sideway อ่ะประมาณนี้ฮะแต่แต่ถ้าหน้างานตอนนี้คือ bias อะไรคือ bias หน้า buy เออถ้าหน้างานตอนนี้คือ bias หน้า buy จุด confirm จุด confirm ว่าเฮ้ยมันแน่งขึ้นแน่อะไรประมาณนี้ก็คืออะไรฮะก็คือเบรกหัวนี่แหละ เบรกหัวนี้ขึ้นมานี่เบรกหัวนี้ขึ้นมา จริงๆมันจะเป็นการฟอร์มกรอบของ time frame ห้านาทีก็คือการเบรกหัวห้านาทีตรงนี้ขึ้นมาก็คือที่ ตรงนี้นี่ นี่ ที่สอง สองสามแปดหกจุดสามสามนี่สองสามแปดหกจุดสามสามเบรกตรงนี้ขึ้นมาได้ก็คือ อ่ากลับตัวขึ้นขึ้นไปหาขึ้นไปหาข้างบนเนาะอ่ะ ประมาณนี้โอเคอ่ะเดี๋ยว label ตัวอักษรให้แป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะโอเคได้แผนสำหรับการเทรดวันนี้แล้วเนาะก็อ่าโซนนี้หลักๆนี่คือจริงๆมันมันมันก็คือเป็นเป็นแนวเป็นแนว volume volume กองซ้ายตรงนี้เนาะแถวๆสักสอง สองสามแปดศูนย์แล้วก็เป็นแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ของชุดชุด swing swing ชุดนี้สวิงชุดนี้ที่เกิดจากการที่เกิดที่เกิดจากการ break high อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สวิงชุดนี้เป็นสวิงชุดนี้ นี่สวิงชุดนี้ที่เกิดจากการ break high ตรงนี้ขึ้นไปแล้วเนาะปึ้งตรงนี้ก็ชุดนี้มองเป็นการย่อแถวแถวแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ของสวิงนี้เนาะแล้วก็ หากเกิดจากการหากเกิดการย่อ oversold ยก low แล้วก็เป็นสัญญาณ hidden bull คือมองว่าจะ rebound กลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นการการการกลับตัวขึ้นก็คือ break break ตรง สองสามแปดหก ตัวนี้ขึ้นไปได้ก็คือมองขึ้นต่อไปหา target โซนบนประมาณนี้เนาะไอเดียตอนนี้คือมองย่อ buy เนาะย่อ buy อ่ะประมาณนี้ฮะโอเค อันนี้ time frame หนึ่งชั่วโมงพอดีอ่ะโอเคฮะประมาณนี้ ขอให้โชคดีพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าส่วนใครที่อ่าส่วนประชาสัมพันธ์นิดนึงใครที่จะลงเรียนรุ่นรุ่นสิบรุ่นสิบเนาะรุ่นสิบก็คือ อ่าผมจะเริ่มรับสมัคร อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวประกาศอีกทีเนาะแล้วก็ รุ่นหน้าก็คือเราอยู่กันตั้งแต่ พฤษภาก็คือจะเริ่มไลฟ์ประมาณกลางเดือนพฤษภาเนาะแล้วก็ไปจนยันนู่นเลย กันยา โอเคสี่ประมาณห้าเดือน <laughs> ห้าหกเดือนแหละโดยประมาณแต่ละรุ่นเนาะประมาณนี้โอเคฮะอ่ะโอเคแล้วเจอกันครับโอเคครับสวัสดีครับ